บัวขาดมาแล้วในเลนกลาง แล้วทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวของเอเลสเนี่ยเป็นคนที่ flexible อยู่แล้วสุดๆครับ การเล่นเอรันดอร์ได้ไม่แปลกใจเลยครับตรงนี้
นูนู ลงมาเล่นอยู่เลนล่างอะ
นูนุเป็นไวโอเลตเลนล่างผมคิดว่า
เป็น carry เป็นเลนแต่ว่าโดนเซเว่นเอ็ก
น่าจะเดินกัน สาม ตัวมากกว่ากับแผนในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกัน เพราะว่าตัวของดับโนเซมเน็กเนี่ยคือเขามี global skill อย่าง เอ็กซ์ หรือ Spender ที่สามารถไปได้ทั่วทั้ง map อยู่แล้ว การที่จะเดินไปไหนมาไหนกับคลิกซิก็สามารถทำได้ดี
ใช่อะ
แล้วนกตรงนี้เป็นนุนุที่ยิงได้
ไม่นกนะจ๊ะ ไม่ได้นกนะจ๊ะทางด้านของอีเรสโดนโซนมาถึงสามคนด้วยกัน การเดินเกมก็เป็นสไตล์เดิมอยู่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะพยายามเดินคู่กันอยู่ประมาณ สองสาม คน นูนูเกมนี้นี่คือบอกเลยว่า แกเป็นคนดุดันอยู่แล้วด้วยฮะ ยิ่งเป็นไวโอนี่คือต้องซื้อสร้อยมานามานะ
ครับ
ยิ่งยิงรัวๆเลยฮะ
แล้วก็ไม่ได้เอาพลังแฝงมาเป็น Forest Wanderer ด้วยนะครับ เอามาเป็นตัวของ Holy Thunder เรื่องของการ sustain mana sustain เลือดเนี่ย ก็จะไม่เท่ากับการที่เอาผีเสื้อเขียวมา
ใช่ฮะยูเรนเองก็สำคัญนะ
ครับ
กับพลังแฝงตรงนี้แต่ว่าพอเป็น Holy Thunder เองก็เน้น burst แหละสำหรับในเลนนะในการกดดันฝั่งตรงข้ามแต่บาโดเซเว่นเอ็กมาริอุสถอยออกมาก่อนนะ พอบาซ่ามา comp แบบนี้แล้วก็รู้สึกกับสไตล์เดิมๆนะที่เขาเข้ารอบมาได้คือการจี้กดดันมาด้วยตัวของรุกที่มีความอึดแบบนี้ฮะ
อืม
อุ้ย
เฟกบอดี้หลบมาทีเดียวแล้วก็ตอนนี้คนดูทะลุ แปดหมื่น เลยครับ ปลดล็อกรางวัลขั้นที่หนึ่งครับ ไปรับกันเลยกับเอฟเฟกต์สังหารนะ
ใช่ฮะ
อันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์สังหารฟองนะครับ
เป็นน้ำเป็นไอน้ำฮะ
เป็นไอ้น้ำ
บางคนเนี่ยน่ารักกันมากในคอมเมนต์นี่ก็ถือว่าไปแปะกันด้วยใครที่มาดูไม่ทันก็จะได้ของไปด้วยอ่ะ
ครับ ใช่ครับ คือปกติมันต้องนั่งพิมพ์นะ แต่ว่าไปก๊อปในคอมเมนต์มาแล้ววางได้เลยนะ
อ่าง่ายเลยสะดวกด้วย
ใช่ครับคนดูของเราก็น่ารักมากมายครับ ทางด้านนูนูลงมาเลนล่างก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ flexible ที่บุรีรัมย์โชว์ให้เห็นนะครับ ส่วนบาซ่าเกมมิ่งเนี่ยแกเป็นเจ้าพ่อสลับอยู่แล้วดังนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจ
บับเข้าให้หนึ่งทีงัดมาอีกหนึ่งดอกฮะต้องเสีย flicker ไปก่อนนะสำหรับคุณปอง
ไอ้ป๊อปโปไอคิวชันเนอร์พยายามจะวางไปดักหน้าตรงนั้น แต่ว่าไม่ถึงตัวอะไรครับ จริงๆตัววัวขาเป็นตัวหนึ่งที่สามารถจัดการแล้วก็สังหารตัวของไวโอเลตได้ดี เกมนี้เลือกมาก็อาจจะมีจุดประสงค์แบบนั้นครับ
มือตรงนี้ถึงมาแล้วป่าหนึ่งทีไม่มี flicker ใช่ไหมพยายามเข้ามารวบอะสุดท้ายตรงนี้โทนี่เหมือนจะเข้าไม่ถึงตัวของคิกซิกฮะ
มีเซเนียลที่เข้ามาบังด้วยครับ แล้วก็กดฮิวให้นะ ถ้าไม่มีเซเนียลจังหวะนั้นอาจจะมี first blood ไปแล้วครับ
ปิด damage ได้ไม่ลงนะก็ต้องขาดขาดคืนเงินไปก่อนสำหรับช่วงต้นนะฮะ ถ้าจะค่ายได้อีเรสเองก็ต้องมาเหมือนกันนะส่วนด้านบนเองซัมเมอร์ น่าจะอยู่กันยาวๆฮะกับตัวของจอมมี่ฮะ
เกมที่สองในรอบชิงครับ ใครที่จะคว้าอันดับหนึ่งในการแข่งขันที่มีเงินรางวัลกว่า สิบ ล้านบาทตรงนี้ไปได้นะ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญเลยครับ
ที่หนึ่งนี่ หก เอ็ม เลยนะ
หก ล้าน
ล้านหกล้านเลยนะ
หกหก เอ็ม นี่ผมรู้เลยนะว่าคุณมาสายไหนนะครับ คนปกติเขาไม่พูด หก เอ็ม กันนะ
อ่าหกล้าน
คนที่เออรู้ หก เอ็ม นี่คือสายเกมเมอร์ทั้งนั้นนะครับ
เออ เราสายเกมเมอร์อยู่แล้ว
อืมผมเวลาผมเรียกผมไม่เรียก หก เอ็ม นะ ผมเรียก หก million
โอ้โห
นี่
มาเป็นชื่อเต็มเลย
เป็นชื่อเต็ม นูโน่ครับเคลียร์ creep ตรงนี้ไปฮะ มังกรยังไม่มีใครตีนะแล้วก็เกมนี้ยังคงทรงๆกันอยู่คล้ายๆเกมแรกครับ
ใครจะตีฮะ damage ตรงนี้ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยบุรีรัมย์น่าจะช้าในการเก็บ object ต่างๆด้วยฮะ คนที่น่าจะเปิดกว่าคือบาซ่าเกมมิ่งแต่ว่าไม่มี space ไม่มีพื้นที่ในการเล่นนะ
นูนูพอมาจับไวโอเลตแล้วเป็นหนึ่งคนที่เล่น carry ลึกเหมือนกันนะ ยืนค่อนข้างสูงครับแต่ว่าก็ได้ตัวอิซินดิวซ้อนทางด้านซ้ายให้ก็เลยกล้าที่จะยืนขนาดนั้นครับ
แขนยาวเหมือนกันนะไอปอตโปแต่ว่าจะไปเกี่ยวก็ถ้าเกี่ยวโดนเนี่ยโทนี่น่าจะปรีเข้ามาด้วย sprint เลยฮะ
ด้านบนครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นฮะเข้าไปเล่นกันตรงนั้นทางด้านของรูครับโดนจับเข้ามาแล้วเอเลสเลือดน้อยเหลือเกินครับ
ได้ ยังตามอยู่อีเลสเลือดไม่เต็มหลอดเท่าไหร่แต่ว่าใจถึง ยิงทีละดอกสองดอกฮะโอ้โหส่งวิญญาณตามติดไปเหมือนกันนะ
สามสองตรงนี้แต่ว่าเอาตัวรอดมาได้ดีครับด้วยความที่เป็นรูกับเอลันดอร์ที่ค่อนข้างพลิ้วด้วยบาซ่าเกมมิ่งรับการ stomp เลนตรงนี้ได้ก่อนหนึ่งครั้งครับเลนบน
ด้านล่างฮะมาแบบนี้ตัด creep หนึ่ง wave แล้วพยายามเข้ามาป้องกัน creep สำหรับทางด้านของคิกซิก
โอ้สามตัว
มือถึง
ตรงนี้ เข้าไปเลยครับคุณบอล
รวบรอจังหวะป่าหนึ่งทีสุดท้ายครับกดอนิมาเข้ามาอยู่คนที่เข้ามารับ support คือทางด้านของซัมเมอร์ทำให้ตัวของตัวนี้ต้องเสียมาออฟฟอสไปฮะแต่ว่าเข้ามาเกี่ยวใครไม่ได้ตัวเองไม่มี damage เท่าไหร่ฮะแต่ว่ายังการ tower ตรงนี้ได้อีกอะ
ยังเอาตัวรอดได้อยู่ครับปอนี่โดนสองรอบเลยฮะแต่ตัวรอดได้ทั้งหมดครับแล้วก็เป็นการเข้าไปตัดทางด้านหลังที่สวยของบาซ่าเกมมิ่งแล้วด้วยเอคิวชเนอร์ทำได้แม่นครับแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองมีอัลติมานะขึ้นควบม้าขี่ม้าตรงนี้แล้วผ่ากลางป้อมฝั่งตรงข้ามครับ
เสีย skill ไปก็จ่ายไปค่อนข้างเยอะก็เบรกฟาร์มกันต่อฮะสำหรับในช่วงนี้
การเงินตอนนี้นี่เฟิร์สวันนี่ สองกว่าๆนะเพราะว่า <laughs> เอฟเฟกต์ฟองที่บังอยู่นะครับ
ก็ถือว่าน่าจะสูงอยู่แล้วล่ะเพราะว่าตัวของฟอเรนเองที่ฟาร์มนานๆที่เรนโบว์เองก็อยู่น่าจะใกล้เคียงกันนะ
หลายคนอาจจะปวดหัวในการจัดการกับเอลลันดอร์นะครับแต่นูนูคือ damage สู้เลย
ยิงสู้เลย
อืมจะมาจึ๊ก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 นี่ขอระเบิดแค่ครั้งเดียวหรือว่าการกิ้งแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ
ไม่จำเป็นต้องหยิบโจ๊กเกอร์มานี่แกดูเนี่ยฮะ mana แทบจะไม่เหลือเลยฮะแต่ละจังหวะของบูบัฟได้ไหมฮะตัวของนูนูฮะ
ใช้จ่ายตลอดนะครับแล้วก็เกมนี้ฝั่งบุรีรัมย์เล่น double support จริงๆ ดับเบิล โอ เซเว่น เอ็กซ์ ยืนเลนกลางเรียกว่ายืนคู่กับกิกซิกยังได้เลยนะครับแล้วตัวเองกระจายเลยฮะถ้าอิสริดิวลงล่าง ดับเบิล โอ เซเว่นเอ็กซ์
รวบ
ขึ้นบนครับ
หล่อจังหวะตรงนี้รู้อยู่แล้วว่ามีผู้มายังกระโดดออกมาได้อยู่ทางด้านของโทนี่ ช่วงนี้ยังอึดไง
ใช่ครับไม่เสีย ultimate ด้วยนะ ไม่เสีย ultimate ในการที่จะดูดเลือดคืนมากับ Walking Tall ครับ
ไม่เสีย sprint ด้วยฮะจังหวะ
บาซ่าเกมมิ่งจะเดินเกมตามแล้วฮะ
รวบกดดัน ก็
ยากไปนิดหนึ่งเนาะตรงนี้
เป็นการดักนะครับแล้วก็รวมถึงการเปิด vision ต่างๆแต่ว่าอีเรสนะ
โอ้โห
รับหน้าที่ตรงนี้หนักเลยฮะมาริอุสกระโดดกระแทกหนึ่งทีคิกซิกก็รวบมาคอยกดดันไอบอสโปเสีย ultimate ไปฟรีๆฮะ
ตอนนี้แทบจะไม่มีเลนไหนที่อยู่ติดเลนกันแล้วครับไม่มีการ stick lane เดินกันทั่วเลยครับบาซ่าเกมมิ่งก็ต้องเดินตามเหมือนกันครับไม่งั้นถ้าเกิดปล่อยเป็นแบบนี้เนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะได้เรื่องของทรัพยากรไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องมีการฟาร์มอะไรมากมายฮะปล่อยให้ซัมเมอร์เนี่ยรับหน้าที่ของตัวเองไปสำหรับเลนล่างฮะเป็นเลนน่าจะเงียบที่สุดแล้วด้วยฮะแต่ว่านูนูเกมนี้ก็ กลับบ้านบ่อยนะ mana ไม่ค่อยพอเท่าไหร่อะ
จริงๆก็ไม่ค่อยแปลกใจที่เขาสองคนสนิทกันนะคุยกันทั้งวันนะครับในเกมเนี่ย
คุย <laughs> คุยกันทั้งทุกอย่าง
ทุกอย่าง แล้วตามไปกระแทกตรงนี้แล้วจะไปต่อครับแล้วจะไดป้อมเลย
บ๊อบใส่ สวนมาตรงนี้คอนครับสิบดาวปีมาตรงๆแล้วอะไรที่มันตามไปด้านหลังก็เก็บไปได้ทางด้านของ
เฟิร์สบัต
First One นะ
นี่คือหลังป้อมเขาฮะหลังป้อมเขาจริงๆแต่ว่าโถมไปสี่ตัวแบบนั้นโทนี่กด
รับรับ
sprint แล้วแต่ไม่ไหวครับ
ดีฟ็อกหล่อรับกระแทกใส่ดับเบิลโอซูเปอร์เอ็กไล่ยิงจังหวะนี้มาริอุสกระโดดไปก่อนแต่ว่าดีฟ็อกตรงนี้ยังไม่จบครับวิ่งมาคนเดียวตัวฟรีๆแต่เขามีถึงสี่เลยนะฮะ
ตัวที่ไปเจอมันดันเป็นเซเนียลครับกระแทกไปก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่ครับเหมือนเอาตัวไปกระแทกหินครับ
ด้านล่างฮะด้านล่างตรงนี้เล่นกันอยู่ป่าหนึ่งทีสองทีแล้วจะลงมาหรือเปล่าแต่เขาได้ในป้อมตรงนี้นี่คือฟอเรนติโน่นะฮะ
ใช่ครับเก็บไปก่อนครับตรงนี้ไอ้ปอตโปโซนเพื่อเอา tower เท่านั้นนะ เราจะไปรวบตรงนี้ต่อได้หรือเปล่าได้ทางด้านดีฟ็อกเข้ามาดีฟ็อกยืนยิงค้ำหน้าอยู่เรากับตัวเองเป็นแทงแล้วถอยออกไปครับ
โอ้โหจะไปเกี่ยวนี่คือต้องอาศัยมีเพื่อนอีกสักหนึ่งคนนะที่มีโทนี่อยู่น่าจะได้อะ แต่ว่าการรับการ support อะคิกซิกทำได้ดีจริงๆอะ
โอ้ได้ทางหน้าของ tower ไปนะฝั่งบุรีรัมย์ได้ kill ก็จริงแต่ว่าบาซ่าเกมมิ่งได้ป้อมครับ
แต่ว่าด้านล่างก็ถูกถูกต้องนะฮะโดนเพื่อนทิ้งแบบนี้ไปเลนบนค่อนข้างเยอะ การโดน stomp เลนที่เลนล่างก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแล้วตรงนี้หมาใส่ชุดใหญ่เลยฮะซูมยัดหน้าไปหนึ่งทีนะทางด้านของนูนู
ไม่ได้กลัวการจ่าย damage ดี พี เอส ที่ต่อเนื่องเลยครับแกเอาการ poke เข้าสู้แล้วกลายเป็นฝั่งของอีเลสต้อง warp กลับบ้านไป
เป็นตัวที่มีจังหวะเดียวด้วยฮะแล้วดู flicker ใส่รวบมาตรงนี้เพื่อนด้านหลังมาทางด้านของเฟิร์สวันแล้วเป็นภาพเดิมๆที่ในป้อมบนอีกครั้งหนึ่งฮะดับเบิลโอเซเว่นเอ็กตรงนี้กระโดดเน้นๆเต็มๆทั้งป้อมทั้งคนไปทั้งคู่โลกมาดักด้านหลังแล้วเป้าแรกที่เขาไปเจอคือ
โลครับ
support ทั้งคู่เลยโกสวอลเข้ามา burst damage ตรงนี้แต่ว่ากลายเป็นดิฟ็อกเซนโดนสวนไม่แทนนะเอสเรดิวไม่ตายด้วยฮะมาจ้าที่เสียโกสวอลตรงนี้เป็นเฟิร์สวันที่ไหลได้ต่อแองทริสเปเตอร์ตรงนี้ม็อบเข้ามารับ
สวยฮะ
damage ตรงนี้พอดีมี speed นะเร็วขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเก็บตรงนี้ไปถึงสี่คนนะ
เอ้า เอเลสพยายามจะโยกกลับมาที่ผีเสื้อตรงนั้นแต่ว่ามันเป็นกลางวง Triangle Smash พอดีครับหรือไม่ถ้าเป็นแบบนั้น เอฟ วัน คือกลางรอไว้ก่อนเลยซ้อนบริเวณผีเสื้อตรงนั้นไว้แล้วเสียไปทั้งหมดสี่คนเหลือไอ้ป๊อปโป้คนเดียวแบบนี้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือ Dark Slayer ที่พวกเขาจะเก็บให้ได้ครับบุรีรัมย์ความได้เปรียบกลับมาอยู่กับพวกเขาอีกหนึ่งเกมครับ
เข้าได้ดีแล้วฮะแต่เข้าไปเจอเป้าแรกแต่ละครั้งคือเซเนียล แล้วโดนเซเว่นเองครับยืนมาบังตลอดกับจังหวะต่างๆอะเล็ง support เล็งเซเนียลแล้วก็จริงแต่มันปิด damage ไม่ได้อะ
จริงๆจังหวะนั้นบาซ่าถือว่าตัดสินใจทำสวยนะครับต้องเล่าย้อนตั้งแต่ฝั่งบุรีรัมย์ก่อนที่เข้าไปจับโทนี่เนี่ยคือตัวของปองยืนรออยู่นานแล้วรอให้ทางด้านของเอเลส warp กลับนะครับแล้วกระโดดเข้าไปรวบเลยเพราะไงโทนี่ก็เหลือตัวเดียวแน่นอนแล้วก็ไม่มีตัวที่จะมาจ่าย damage สู้ด้วยตรงนั้นยังไงก็เสียชีวิตส่วนฝั่งทางด้านบาซ่าเป็นโรกแล้วก็ตัวของมาจ้าที่ตามไปซ้อนเพราะเห็นว่าเอเลสกำลังเดินกลับมานะครับมั่นใจว่าสามคนเนี่ยน่าจะพอสู้กับฝั่งบุรีรัมย์ที่เพิ่งผ่าน fight มาหยกๆแล้วก็เข้าไปแทงป้อมตรงนั้นได้แต่กลายเป็นว่าการรวบการยืนต่างๆแล้วก็สอง support ทั้งเซเนียลแล้วก็กริกซิกเนี่ยทำให้ฝั่งบุรีรัมย์แข็งเกินคาดแล้วเก็บตรงนั้นไม่ได้โกบอสจริงๆสวยมากแล้วฮะ
ใช่ฮะใบ้กันมาประมาณ สามสี่ ตัวนะกับมุมตรงนั้นแต่ว่า damage มันไม่พอจริงนะ
ระเบิด damage แล้วด้วยครับ
พอเสียดีฟอลไปแล้วก็ damage ค่อนข้างขาดค่อนข้างหายแล้วดูฮะมาเล่นกันตรงนี้ตรงตรงเฟดดิ้งแมนทอมฮะเล่นกับพุ่มเล่นกับระยะตัวเองตรงนี้ออกมาก่อนนะ
ไอ้ป๊อปโปลึกไปนิดนึงฮะ
ไอ้บอลโปลึกมากๆแล้วดูครับแล้วยังปาดเก็บทางด้านเฟิร์สวันมาได้เอาแล้วฮะได้ขึ้นมาหนึ่งตัวแต่ว่า skill ตรงนี้มันติด creep ไปหน่อยฮะพุ่งด้านหลังมีเพื่อนเข้ามารับฮะ
แล้วจะไหลไปตรงกลางต่อครับที่ตัวของซัมเมอร์เคคลีฟอยู่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง score kill สำคัญเหมือนกันนะ แล้วเป็นการตัด jungle ฝั่งตรงข้ามอย่างเฟิร์สวันได้ด้วยครับ
ทำได้สักทีฮะกับสิ่งที่โหยหาตรงนี้ไขใส่มากด
อือหืออือหืออือหือ
Mark of Force กิ้งหลบหนึ่งที มีซัมเมอร์เข้ามารับแทงอยู่สำหรับด้านหลังตรงนี้ ไม่มี ultimate แล้วใช่ไหมการเรนหน่อยฮะ แล้วดูร่วมมาตรงนี้จากด้านล่างขึ้นมาด้านบนไอปอตโปโดนเกี่ยวมาแบบนี้แล้วมันเหนียวแล้วมันหนืดพยายามกด
ไอ้ปะโป
Mark of Force แต่ว่าตัวเองไม่มี skill ในการเอาตัวรอดแล้วครับในจังหวะนี้โดนเก็บ kill ไปฮะด้วยซัมเมอร์
ยื้อได้นานแต่ว่าไม่มีไม้ขี่แล้วครับ จังหวะนั้นออกมายากครับ เป็นการรวบผ่านกำแพงด้วยเดี๋ยวดูจังหวะนี้หนึ่งครั้งครับสี่คนที่เข้าไปโถมฮะดับเบิลโนเซนเองเนี่ยตามมาปิดทางด้านหลังด้วยสตาร์จ่ายซีซีเชนกันไปตรงนี้ยังไงก็ไม่รอดครับแล้วเนี่ยฮะเห็นว่าเอเลสกำลังมาครับดีฟอลเข้าไปกระแทกก่อน ตัวจอมมี่พยายามที่จะเข้าไปโกดบล็อกแล้ว คือถ้าเกิดมีเอเลสตามมาเติม damage นิดหนึ่งอาจจะพอเก็บได้หนึ่งหรือสองตัวนะครับตรงนั้น
ใช่ครับภาพตัดมาทีเป็นโทนี่ที่ไหลกับทางด้านของ Dex Monitor ขึ้นมา tower ที่สุดท้ายตรงนี้ ห้าพัน สามพัน และ สองพัน ตรงนี้แตกไปฮะ
แต่ไปแล้วพวกเขายังอยู่กันครบทั้ง ห้า คนด้วยครับ ฝั่งนี้มี สี่ คน stun เก็บไปก่อน พยายามเคลียร์ creep ครับอีเลสจ่าย skill ตรงนี้ไปฮะลงมาไมค์ปโปเคลียร์ทุกอย่าง save creep ได้ก็จริงครับ แต่ว่าชีวิตตรงนี้จะ save ได้หรือเปล่าทางหน้าปโปพยายามจะยื้ออยู่แต่ว่าอีเลสค่อนข้างที่จะฟรีครับจ่าย damage อยู่ม็อบผลักเข้าไปแล้วกำลังจะเป็นเอสอีกหนึ่งครั้ง แต่ไม่สามารถจบบ้านได้เพราะชีวิตไอปโปทุ่มทุกอย่างให้กับการเคลียร์ creep แล้วป้องกันบ้านไปได้ก่อนครับ
ยอมแลกชีวิตตัวเองแต่ว่ามังกรตรงนี้ยังอยู่ฮะอีเรสตามมาเคลียร์บัญชีตรงนี้ได้แต่ว่า creep wave ที่กำลังจะตามมาตรงนี้ติดๆไม่มีคนที่จะยื้อได้หรือเปล่าแอนเจลิสเปเตอร์ตรงนี้ช่วยเพื่อนได้อยู่นิ่งแต่ว่าหายเลยชุดเดียวนูนูเก็บบัตรแบงค์ให้กับตัวเองไปได้ไหลมาต่อฮะจังหวะสุดท้ายตรงนี้แล้วเป็นคิวที่โทนี่ยื้อป้อมไม่ไหว
โทนี่เกิดฮะ อุ้ย ไม่ได้ครับ
creep ที่เข้ามาเป็นรถถังพร้อมปิดบัญชีปิดเกมที่สองของตัวเองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนำไปก่อนสองต่อศูนย์เกมฮะ